สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะ ปู้จะชวนมาทำเมนูที่ชื่อว่ายำแตงกวาวาซาบิค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ เก่าเก็บในตู้เย็นนะคะ บางส่วนนี่ช้ำไปแล้วนะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเอามาฝานเป็นชิ้นๆค่ะ ประหยัดค่ะ ยุคโควิดอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะ มันยังกินได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ จะหั่นแบบไหนก็ได้นะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ส่วนผสมค่ะ มีไม่กี่อย่างนะคะ มีแตงกวาเรามีแล้วนะ แตงกวามีแล้วนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ปู้จะใช้เป็นตัวนี้นะ ผงปรุงรสดาชิของญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะคะ เป็นผงปรุงรสนะคะ ปลาคัตสึโอะนะคะ หรือเราเรียกสั้นๆว่าผงดาชินะคะ อันนี้เป็นผงปลาของญี่ปุ่นนะ อันนี้เอามาทำสลัดในวันนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีผงดาชินะคะ ก็สามารถใช้ผงปรุงรสแบบไทยๆได้ค่ะ อันนี้ปู้ก็ใส่กระปุกเอาไว้นะคะ จากนั้นค่ะ น้ำมันงา ใครชอบเค็มๆหน่อยเพิ่มเกลือไปนิดนึงค่ะ wasabi นะคะ พระเอกของเราแล้วก็งาขาวคั่ว เท่านี้เลยค่ะ จับทุกอย่างนะคะ ผสมผสมกันเป็นสลัดที่ขอรับรองว่าทำง่ายที่สุดในโลกเลยค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่ผงดาชิค่ะ อันนี้ปู้ยังไม่ใส่เกลือนะ เพราะไม่รู้ว่าความเค็มเดี๋ยวต้องลองชิมดูอีกทีนะคะ ถ้าเผื่อมันยังไม่นัวนะ ก็ค่อยเพิ่มผงดาชิหรือว่าเติมเกลือนิดนึงค่ะ น้ำมันงา น้ำมันงานะคะ ขอให้เป็นน้ำมันงาบริสุทธิ์นะคะ เป็นน้ำมันงาแบบแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ จะหอม เนี่ยค่ะ อ่า ประมาณนี้ wasabi ค่ะ จะใช้เป็นตัว wasabi ซอสแบบนี้ หรือจะใช้เป็นแบบผงก็ได้นะ ปริมาณก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ชิมรสดูค่ะ โอ้ชิมรสแล้วนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวขอเพิ่ม wasabi อีกนิดนึงนะคะ เกลือจิ๊ดเดียวค่ะ แล้วก็โรยงาได้เลยนะคะ งาขาวนะคะ ใครจะ ใช้เป็นงาดำก็ได้ค่ะ ไม่ผิดกติกาใดๆนะ เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ แล้วก็เอาไปแช่เย็นค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแตงกวาที่ปู้แช่เย็นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเสิร์ฟได้ทันทีเลยค่ะ หรือว่าใครจะใช้แตงกวาที่ยังไม่ได้ผ่านการแช่ตู้เย็นนะ เมื่อปรุงแล้วนะคะ ก็ใส่กล่องนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นให้เย็นๆนิดนึงนะคะ จะเพิ่มอรรถรสในการรับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ กินเพลินมากๆ ขอบอก เมนูนี้นะคะเกิดขึ้นจากการนะคะที่ปู้ไปเจอแตงกวาเก่าเก็บในตู้เย็นค่ะ มีบางส่วนที่มันมีความช้ำนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าตู้เย็นมีความเย็นนะคะ ตู้เย็นเย็นมากนะคะ มันก็เลยช้ำๆนิดนึงแต่ยังรับประทานได้ค่ะ ก็จับเอามาทำเมนูนี้ค่ะ ไม่ทิ้งนะคะ ไม่เสียของนะคะ ยุคนี้เราต้องประหยัดค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะผู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆเฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ